ปึ๊บปึ๊บปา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 ลาลาปึ๊บปึ๊บ โอ้ยดูสิโอ้โหยอะไรเนี่ยนี่มันอะไรครับ ล้างเลย บูล
และนี่ก็คือชีวิตในมหาลัยของผม ผมมักถูกเพื่อนๆแกล้งตลอด ล้อเล่นครับผมชอบไปแกล้งแต่เพื่อนๆเขาครับ อันนี้เล่นกันปกตินะครับทุกคน
นี้ จะมา
วอล์กที่ปิด
เราจะมาเป็น staff กันนะครับ ใน นี่ครับค่าย นิเทศนเรศแคมป์ วันนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ
ลงทะเบียนครับลงทะเบียนใช่ไหมพี่วินนี่
ให้พี่พี่เก้หน่อยได้
ตอนนี้น้องๆก็ มานะครับผมกำลังจะก็ห้องกลางที่เราไปกันมาเมื่อกี้นะเมื่อกี้ให้น้องรอห้องพักห้องรออาจารย์ อาจารย์ผมเอง แล้วตอนนี้ทุกคนก็กำลังถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป นะครับผมก็น้องเนี่ยมีประมาณ เก้าสิบเก้า คน แล้วก็จะแบ่งน้องเนี่ยเป็น แบ่งเป็นบ้านนะครับซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด เก้า บ้านทุกคน นี่เป็นพี่บ้านใช่ไหมอยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหน
บ้านสองครับ
บ้านสองนะครับ ส่วนผมเป็นพี่ฐานนะทุกคนผมอยู่ฐานหนึ่งเป็นฐาน สามดี นะทุกคนตอนนี้น้องๆก็กำลังทยอยกันเข้าไป อันนี้พี่พี่เนียน ความจริงเขาจะเป็นแต่งเป็นรุ่นน้องนะ นี่พี่เนียนพี่เนียน
อ๋อเฮ้ยขอโทษครับไม่เห็นน้องขอโทษครับไม่เห็นน้องแล้ว
ไม่เห็นตอนนี้ก็ทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ก็ทำอะไรกันอยู่ ตอนนี้ก็ทำอะไรกันอยู่
ก็ตอนนี้กำลัง แจกจ่ายน้องๆเข้าไปตามบ้านๆเพื่อบ้านของเราเต็มนะครับ
แจกจ่ายน้อง ครับ
เมื่อบ้านของเราเต็มแล้วเราทำกิจกรรมขั้นต่อไปครับก็คือ
อินเสิร์ต
เสิร์ตครับ insert
ตอนนี้คือน้องๆเต็มห้องมากเลยถ่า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 ยไงดีวะ ถ่ายไงดี ก็ตอนนี้น้องๆก็เริ่มทยอยเข้ามานะครับเดี๋ยวตอนนี้เราได้ให้น้องๆดูวีดิทัศน์ละแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเริ่ม กิจกรรมที่เราซ้อมมานะครับทุกคนครับ เอาที่ช่วยเราเองไปเวลา
เหมือนไม่เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวเราค่อยรู้จักกันในงาน เดี๋ยวนี้เราทุกคนจะได้รู้จักกันนะครับ ก็ ขอให้อยู่ฐานหนึ่งครับอยู่ฐานหนึ่ง
อยู่
เอาเล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่ เมื่อกี้แสดงเสร็จแล้วสั้นๆนะครับอ่าครับถามพี่แตนก่อนว่าเป็นไงบ้างครับ
โหมันเร็วมากเลยค่ะทั้งที่เราก็ซ้อมแค่ไม่ถึงชั่วโมง เนาะ
เร็วมากอะทุกคนสองนาทีแล้วบูมเป็นไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากจริงๆแบบ ทำถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
ตื่นเต้นสุดๆครับเป็นครั้งแรกด้วยครับ
บูมคือบูมแบบไม่ค่อยเป็นหน้ากล้องไม่ค่อยแสดงใช่ไหมแสดงจะเป็นเบื้องหลัง
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยครับใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่ครั้งนี้มาแสดง
มามาก่อนด้วยความจำเป็นก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเนี่ยครับแบบ
เป็นไง ด้วยความจำเป็น
มันต่างจากที่เราซ้อมเยอะเพราะแบบคนอะคนเขามองมาในเวทีเราอะ
เออ
มันแบบเป็นจุดรวมสายตาใช่
เออแต่ทุกคนจับจ้องมาที่เรา
ผิวผิว ใช่
เก่งมากพี่บูมไป
ครับขอบคุณครับ
ต่อไปผมจะใส่เป็นกางเกงสันทนาการนะครับทุกคน เปลี่ยนเกงกัน นะครับ พร้อมแดนซ์นะครับนี่พี่แตนเปลี่ยนมาแล้วนะครับ สีชมพู อีกแก๊งนึงเรามาแล้วครับนี่ วด พร้อมไหมพร้อมไหมสันทนาการ
พร้อมมาก
คือสันทนาการเรารู้สึกเราซ้อมแค่แป๊บเดียวเราก็ได้เลยนะ
ใช่
แต่ความจริงเราต้อง entertain ประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่ แต่จริงๆเราซ้อมแค่สองชั่วโมงนะ ถ้านับเวลาจริงๆอ่ะจริง
อืมจริง
เก่งปะ
โคตรโหด เราเก่งจัดเราไปไวมากว่าไงพี่บูมมีอะไรจะพูด
มีกางเกงซ้อมให้ยืมไหมครับ
พี่บูมอะไรเนี้ยจริงๆมันออกมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยนอนหน้าจุกกล้องผมมาเยส แปลงร่างเป็นสันทนาการเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะตอนนี้พี่บุตรถ่ายให้อยู่แล้วก็จะให้พี่บอสถ่ายให้นะครับถ้าเกิดพี่บอสถ่ายไม่ดีถ้าเกิดถ่ายไม่ดีก็พี่บอสนะครับทุกคนรับผิดชอบนะครับทุกคนตอนนี้ตอนนี้เรากำลังเดินแบบแฟชั่นอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับทุกคน เอาเขาเดินออกกันแล้วนะครับเหมือนจะเสร็จแล้ว ไม่ทันได้ไม่ทันได้ดูนะ เอาเสร็จแล้ว แต่เมื่อกี้ก็จะแบบว่าให้เราอย่างที่ผมบอกไปก็คือเดินดูแบบว่าเสื้อผ้าในสาขาคณะเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมันสนุกขนาดไหนนะครับกับการมาแคมป์ครั้งนี้นะครับ
นิเทศพร้อม สามสี่ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่สายเอวไปมา ยักไหล่สายเอวลุกขึ้น
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์ ไปไหนก็จักรยาน มอเตอร์ไซค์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 โอ้
มอเตอร์ไซค์ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์ติดน้ำมันหวานใส่นม
ใส่ด้วย
ใส่น้ำแข็ง อ่าเป็นไงบ้าง
หรือว่าตัวทำ ทรี ดี ต่างๆ เราเอาไปทำได้หมดเลย
แล้วเราก็ถ่ายหนึ่งรูปใกล้ๆกัน เพื่อให้มันมีความ เราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่คือกลุ่มเด็กที่ตั้งใจนะครับ นี่เป็นกลุ่มที่ห้านะครับ ที่มาของเราในวันนี้ เราพยายามอย่าไปกวนเขานะครับ คือน้องเนี่ยเขาตั้งใจกันมากๆเลย
อาจจะยังนะ
นี่นะครับ น้องเขาตั้งใจสุดๆเลยนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์น้องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง น้องเป็นยังไงบ้างครับ คือน้องคนนี้เขายืนเป็นแบบให้เรามาประมาณหลายชั่วโมงแล้วนะครับ มีน้องแอบถ่ายเราด้วยนะครับทุกคน น้องไม่ได้ถ่ายผมนะครับทุกคน สนุกไหมสนุกไหม ทำหน้าสนุกให้ดูหน่อย
ไม่พี่ต้องทำให้ดูก่อน
เย้ แล้วสนุกไหมสนุกไหม นี่
พี่สนุกไหมคะ
สนุกครับ ตอนนี้เราก็
ไม่เชื่อพี่ต้องทำให้ดูก่อนพี่สนุก ไม่ไม่อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เย้ หน้าพี่เริ่มไปแล้วนะ
อ่ะหนูคืนหนูคืน
โอเค คืนนะครับ ถ่ายขนจมูกพี่นะ โอเค ขอบใจมาก น้องคนนี้ก็ตั้งใจเช่นกันนะครับ คือไม่มีสิ่งไหนที่จะมารับรบกวนสมาธิน้องคนนี้ได้ เราจะลองดูนะครับว่าน้องกำลังถ่ายอะไรอยู่นะครับ ดูสิครับน้องคนนี้มีสมาธิมากๆนะครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเดียครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
วันนี้เรามาถามอะไร ทำรีวิวรีวิวให้หน่อย
มารีวิวทำ สาม ดี ครับ
ทำสามดีนี่ยากไหม
ไม่อยาก
ทำยังไงทำไงไหนไหนเราลองอธิบายให้ฟังหน่อย
อ่าโหลดแอป สาม ดี ครับ แล้วก็ถ่ายให้รอบตัวโมเดลครับ แล้วก็ถ่ายให้รอบตัวโมเดลครับ
ครับเอาไงต่อ
จาก จากนั้นก็ก็มา render ครับ
ครับผม
render มันก็
บ้านเราสวยนะ
ปั้นเป็นสามขอบคุณครับ
นี่เดาเนี่ยว่าเกิดปีมังกร
อ๋อไม่ใช่ครับ
ปีอะไร
ปีกุล
โอเค แต่ขอเดาว่าเรา เกิด
อ้าว
เดี๋ยวเราไปทำโมเดลกันต่อดีกว่านะครับ ซึ่งตอนเนี้ยคือพี่ๆฐานอะเขากำลังแบบว่าสอนน้อง อย่างดีทุกอย่าง ส่วนผมทำตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน ผมจะเป็นพี่ที่ดี ผมจะไปสอนน้องๆดีๆนะครับทุกคน ไป นี่คือน้องๆที่น่ารักของเรา อ่า ไม่เรียนรู้ไปสนุกไหมครับทุกคน
สนุกมากค่ะ
อย่าลืมไปสแกนบ้านตัวเองนะทุกคน เข้าใจไหม ตรงไหมครับ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ทีละคนนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ สามแล้วหนึ่งเป็นไงบ้างครับ สนุกครับ
นี่ไง สนุกค่ะ
และนี่ก็คือความรู้สึกของน้องๆทุกคนนะครับ ดีใจมากๆนะครับ ที่อาศัยถามสามแล้วหนึ่งไปฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ยดีใจค่ะ สัมภาษณ์เพลงหนึ่ง
และน้องนะครับ ผมก็มีความสุขกับการมาวันนี้มากๆ เดี๋ยวแต่น้องก็ต้องใกล้จะเปลี่ยนฐานแล้วนะครับ อีกประมาณหนึ่งวันแต่น้องอยู่วันนี้นะ กินข้าวอ่ะ ดูนะครับ ผมจะไปขโมยข้าวคนไหนกินนะครับ
แล้วมันจะออกมาเป็นสาม พี่จะให้เราโหลด
กลุ่มอะไรกลุ่มอะไร กลุ่มนี่กลุ่มอะไร
อะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
รวมดาวครับ
รวมดาวครับรวมดาว
นี่กลุ่มกลุ่มเจที่อะไร
สี่สี่ครับ
สี่ กลุ่มสี่นี่คือ ไหนร้องเพลงร้องเพลงพี่ร้องเพลง
ความในใจที่จะบอกให้เธอรู้
เฮ้ยของจริงของจริง พอแล้วพอแล้ว กลุ่มแรกนะครับที่ใช้ตัวคนนะครับในการถ่ายแบบนะครับ ซึ่งน้องเนี่ยมีความนิ่งมากๆนะเพราะว่าน้องเนี่ยเคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งการนิ่งของเขาเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราสัมภาษณ์น้องกันก่อนนะครับว่าน้องเป็นไงบ้างครับในการยืนแข็งนี้เป็นไงบ้างครับยังไม่ถ่ายยังไม่ถ่ายยังไม่ถ่าย
ครับ
โอเคครับน้องเขาบอกว่ารู้สึกดีมากๆเลยนะครับทุกคนผมดีใจที่น้องรู้สึกอย่างนั้น ผมได้กินน้ำที่เชฟแล้วครับทุกคน แล้วเขาก็ถึงเวลาแจกน้ำผมน้ำจัด แล้วผมก็จะแจกกับสุดหล่อคนหนึ่งครับ วันนี้มาวันนี้เป็นไงบ้างสัมภาษณ์สัมภาษณ์ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับการ มาเล่นแคมป์ ก่อนสัมภาษณ์นะครับขอสามคำ
สุดยอดมาก
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มฝากฝากช่อง พี่ฟิล์มกับน้องโฟกัสด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับช่องกำลังดังครับ
กำลังดังครับ
ครับ
กำลังปลุกปั้นอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ
ครับใช่ครับ ยอด ยอดยอด มันเอามันมาชน
นี่ฝากช่องได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ฝากช่องได้ไหม
ได้ครับ
ช่องนายหนีแม่เที่ยวครับ
อ่าเรียบร้อยเบอร์เรียบร้อย เบอร์หน้าด้วย เอาใหม่พูดใหม่พูดได้มันได้ยิน
นายหนีแม่เที่ยวครับใน YouTube ครับ
อ่านายได้ครับวันนี้ก็เป็น สุดท้ายแล้วก็คือกล่าวปิดนะครับตอนนี้เราก็จะส่งน้องกลับบ้านนะก็ ถ้าเกิดน้องๆดูคลิปนี้ก็ขอโทษน้องๆอะไรที่ทำไม่ดีหรือพูดไม่ดีนะครับหวังว่าทุกคนจะ คิดถึงกันแล้วก็มาเรียนกันที่นี่นะครับทุกคน ตอนนี้กำลังถ่ายรูปรวมสตาฟนะครับทุกคนโอ้ย
ต้องทำท่าทันสมัย
คน
ช่างภาพหน้าตาดีทุกคนเลย ไม่เอานะไม่เอา
เขากำลังถ่ายรูปไงผมปิดหน้าน้องก่อน หน้าน้อง หน้าน้อง
ทุกคนพร้อมนะคะ ฮะ สามสองหนึ่งนิเทศ
เทพนเรศครับ
สุดยอดมากไม่ได้ใส่การ์ดในกล้อง
บ๊ายบายนะ เออเออ เออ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 ประตูติดประตูตัน บ๊ายบาย ไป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 บ๊ายบาย กลับไปเร็วเร็วเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย กลับเดินกันดี
มันกินของเย็นเองแล้วมาโทษผม
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
เออหนูลงยูทูบ
บ๊ายบาย บ๊ายบายไหนใครขอไอจีใครขอไอจีนี่ครับ ถึงเวลาที่น้องๆต้องไปแล้วน้องมีอะไรอยากพูดไหมครับ
มีค่ะ ก็คือไม่มี
ครับ บ๊ายบายเจอกัน เราคงส่งน้องได้ถึงเท่านี้นะครับทุกคนครับ เจอกันครับ
พี่หนูไป จุ่มโถส้วมมานะ
อะไรเนี่ยบ๊ายบายเจอกัน
ครับคนมากนะครับ ก็มันอาจจะมีติดขัดอะไรไปบ้างสถานการณ์เอง ก็พอแบบงานหน้าๆต่อๆไปอาจจะไม่ได้ทำแค่งานนี้หรอกแต่เป็นงานอื่นๆน่ะเราก็จะได้รู้แล้ว ว่าเออเรามีข้อผิดพลาดยังไงอย่างวันเนี้ย จริงๆดีด้วยครับไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ